สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกแล้วนะในช่วงของเรื่องเล่าผี วันนี้เราจะมาพูดถึงตำนานเมือง จังหวัด สุรินทร์ ตำนานแรก อาคมสะกดช้าง เจ้าเมืองสุรินทร์พญา สุรินทร์ภักดี ครั้งหนึ่งเมื่อเกิดภัยแล้งชาวเมืองกลุ่มหนึ่งอพยพข้ามแม่น้ำโขง ด้วยช้างมาจนถึงที่อุดมสมบูรณ์ มีขุนเขาและแม่น้ำ จึงแบ่งกันอาศัยอยู่มีหัวหน้าผู้ปกครองปีพุทธศักราช 2302 สมัยกรุงศรีอยุธยามีช้างหนีออกจากกลุ่มพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้สองพี่น้อง ติดตามลงมาทางแม่น้ำมูล มาจนถึงบ้านกุดหวาย พบเสียงสีหัวหน้าหมู่บ้าน จึงพาไปหาเสียงกุ่ง แล้วก็เรียกพรรคพวกมาได้6 คนช่วยกันสะกดรอยช้าง ไปจนถึงกระเบื้องโชคกลางดงดิบ ใกล้บ้านโคกดำดวน แล้วพบช้างป่า จึงพากันขึ้นต้นไม้สำรวจ สังเกตเห็นช้างเชือกหนึ่ง มีความงดงามมากว่ากันว่าน่าจะเป็นช้างที่หลุดออกมาอย่างแน่นอนเสียงกุ้งยกมือให้สัญญาณกับพรรคพวก จากนั้น ล้วงเอาก้อนหินในย่าม ออกมาไว้ในมือแล้วไล่มนต์คาถาจากนั้นโยนออกไปรอบๆตัว แล้วขว้างหินก้อนสุดท้าย ไปยังกลุ่มช้าง พร้อมกับ เสียงตบมือไล่ของพรรคพวก ช้างป่าทั้งหลายต่างแตกตื่นวิ่งหนีเข้าป่าเว้นแต่ช้างเชือกเดียวที่สำคัญ ที่ยังยืนนิ่งอยู่จากนั้น ช้างก็เดินมาน้ำตาไหล ให้นายคชบาลทั้งสอง ขึ้นนั่ง จากนั้นเสียงกุงและคณะ ก็พาช้างไปส่ง ถึงกรุงศรีอยุธยา หลังจากองค์เหนือหัวโปรดทราบ ก็เลยประทานช้างเสียมลาบทองคำให้กับคณะเสียงกุงเสียงกุงได้เป็นดวง สุดินภักดีเสียงสีได้เป็นดวงสี นครเดา เสียงดะเป็นดวงเพชร เสียงคันเป็นดวงปราบเท่ากะจะ พี่ชายเสียงคันเป็นดวงแก้วสุวรรณ เสียงใส เป็นขุนไสสุริยง ตำนานต่อมา มนต์ดำ หมอเขมรสุดร้อนจังหวัด สุรินทร์เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณเอ จังหวัด อำเภอติดชายแดนเขมร เขาจะพูดภาษาเขมรกันเป็นภาษาท้องถิ่น คนเฒ่าคนแก่ที่นั่นจะพูดภาษาไทยไม่ได้เลย คุณเอไปทำงานที่จังหวัดสุรินทร์ นอกจากจะพูดภาษาเขมรแล้วยังรับวัฒนธรรมมา เรื่องของไสยศาสตร์ มนต์ดำ แม้แต่การแต่งกาย ว่ากันว่าพวกที่เรียนสายดำเขมรนี้ ปัจจุบันไม่ค่อยมีคนสืบทอดเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีข้อห้ามเยอะ ส่วนใครที่ทำตามกฎไม่ได้ ของนั้นก็จะเข้าตัว กลายเป็นปอบ บางทีเป็นกระสือกระหังก็มี ผีเป้า ผีโพง ตามแต่คำสาปของครู พวกเขาเป็นคนอัธยาศัยกันเอง เมื่อได้รู้จักกันก็ถือเสมือนเป็นเครือญาติ ถ้าบ้านไหนกินข้าวอยู่ มีคนเดินผ่านก็เรียกกันไปกิน เป็นเรื่องปกติ คุณเอไปทำงานราชการที่นั่น ก็มีหนุ่มๆมาจีบหลายคน แต่เธอก็ยังไม่โอเค เพราะว่า พื้นเพของคนที่นี่ถ้าไม่กินเหล้าจัด ก็จะมีวิชาอาคม วันหนึ่งมีกลุ่มคน มาเลือกเอาพันไม้ เธอเห็นก็เลยเอาสมุดลงไป เพื่อที่จะจด การจ่ายพันไม้ มีคนเอาไปเกินก็ต้องคืนมา ชาวบ้านกลุ่มนี้เกิดความไม่พอใจ แล้วต่อว่าเธอ
จากเธอเลิกงานเธอก็กลับบ้าน ในคืนนั้นเองเธอก็มีอาการแปลกๆมาเธอก็กินข้าวไม่ได้ ตัวเหลืองซีดผอมแห้ง จนเพื่อนๆในที่ทำงานทักว่าไปทำอะไรมา ไปทำอะไรผิดใจคนอื่นหรือเปล่า แต่เธอก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งพ่อแม่ของเธอมาดู ก็เห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปหลายอย่าง หลังจากนั้นก็พากันไปรักษา ทั้งรักษาในโรงพยาบาล ทั้งรักษาทางธรรมด้วย ว่าคนที่ทำของใส่นั้นเขาจะเอาให้ตาย เธอพยายามนึกว่าเธอไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจ เธอก็นึกได้ว่าตอนที่เธอไม่จ่ายพันไม้และขอคืนพันไม้นั้นหรือเปล่า
เธอตระเวนไปหลายวัดอยู่เหมือนกัน ในที่สุดก็มีหมอคนหนึ่งแก้ให้เธอ หลังจากที่แก้ไขเสร็จ เธอก็ย้ายไปทำงานที่อื่น ข่าวว่าคุณลุงคุณป้าที่ทำของใส่เธอ เกิดอุบัติเหตุตายทั้งสองคน ตำนานต่อไป
ว่านผีโพงกินคนจังหวัดสุรินทร์ เราจะใช้นามสมมติว่าคุณเอ เอเนี่ยเป็นหลานของหมอยา คนเก่าคนแก่ที่จังหวัดสุรินทร์ มีอยู่วันหนึ่งปู่เขาไม่ค่อยสบาย แล้วก็วานให้เขากับพี่ชายอีกคนหนึ่งไปหายาในป่า เนื่องจากเป็นหมอยาสมุนไพร ก็กะว่าจะใช้ลูกใช้หลานเพื่อสืบทอด หลังจากที่เขาเข้าไปในป่าแล้ว ตอนนั้นเป็นเวลา6 โมง เขาก็ขึ้นไปนอนบนต้นไม้กับพี่ชาย แล้วพี่ชายก็แยกย้ายกันออกไปหา แล้วพากันกลับมาอยู่ที่ต้นไม้นั้นที่นัดหมายกัน หลังจากหาได้ยาสมุนไพรมานิดหน่อย คุณเอก็มารอพี่ชายที่ต้นไม้ที่นัดกันเอาไว้ แต่นานมากจนมืดค่ำพี่ชายก็ยังไม่มา ผ่านไปอีก2 ชั่วโมง พี่ชายเขาก็มา พี่ชายตื่นเต้นดีใจ ถือว่านชนิดนี้เรืองแสงตอนกลางคืน ดีใจมากว่าจะเอาไปให้ปู่ดู มันต้องเป็นยาดีแน่ๆเลย น่าจะขายได้หลายตังค์ พอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมา เขาก็พากันกลับบ้าน แต่ว่านนั้นกลับไม่มีแสงแล้ว หลังจากนำไปให้ปู่ดู ปู่บอกว่ามันเป็นว่านที่ไม่ดี ปู่ก็เลยเอาไปเผาทิ้ง พี่ก็งงว่าทำไมว่านออกจะสวย ดูมีพลัง น่าจะขายได้ราคา น่าจะเป็นว่านดี พี่ของคุณเอมาบอกคุณเอว่าแอบเอาไว้อยู่ ปู่ที่เอาไปเผาไฟทิ้งก็ไม่รู้เรื่องอะไร หลังจากวันนั้นพี่ก็หายตัวไป ใส่แกจะไปขายว่าน แกคงจะกลัวปู่ว่า ผ่านมา10 กว่าปี ปู่และย่าก็เสียชีวิตลงแล้ว เหลือแต่คุณเอที่เป็นหมอยาต่อ แล้วมีหมอยาที่มาอีกคนในหมู่บ้าน เขาว่ากันว่ารักษาหายเป็นหมอยาเทวรา แต่หลังจากที่มีหมอเทวราคนนี้มา ชาวบ้านก็ได้ล้มตายไป หลังจากที่ไปรักษากับหมอเทวราคนนี้ คุณเอก็ไปดู ปรากฏว่าเป็นพี่ชายของเขาที่หายตัวไปตั้งแต่วันนั้น ก็เลยนึกคำที่ปู่เขาพูดว่า ยาว่านผีโพงนี้ มันมักจะครอบงำคนที่มักใหญ่ใฝ่สูง จากนั้นก็ยึดเอาร่าง คุณเอไม่กล้าเข้าไปทักพี่ชาย จนชาวบ้านตายไปหลายคน คุณเอถึงเข้าไปหาพี่ชายและพูดกับพี่ชายตรงๆว่า คำที่ปู่บอกคือ เอาว่านผีโพงนั้นไปเผาทิ้งและอย่าใช้มารักษาคน พี่ชายโกรธมาก และบอกว่ากูไม่ใช่พี่ชายมึง กูครอบครองมันไปแล้ว มันโลภมาก อยากได้เงินทอง หลังจากชาวบ้านได้รู้เรื่องราวจากคุณเอ ก็พากันจับกุม พี่ชายของคุณเอ แล้วเอาว่านนั้นไปเผาทิ้ง ทุกอย่างจึงได้สงบลง จากนั้นพี่ชายของคุณเอก็เป็นบ้าเป็นบอ ไม่รู้จักผู้คนไปเลย เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของผีคนเล่นของผีปอบ สมัยปี 30-31 ที่จังหวัดสุรินทร์ คุณบีลงไปผูกข้อไม้ข้อมือกับแฟนที่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ไปถึงผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามาอยู่ที่นี่อะ เวลาไปไหนมาไหนก็อย่าไปคนเดียว แล้วดึกๆ เวลาได้ยินเสียงแปลกๆ ใครเรียกก็อย่าขานรับ ที่นี่ไม่เหมือนกับกรุงเทพนะ คุณบีก็งง ว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ ก็เลยถามแฟน เขาก็บอกว่าคนแถวนี้อะ เขาเชื่อเรื่องพวกนี้กัน พวกผีปอบ พวกคนเล่นของอะไรแบบนี้ แล้วคุณบีก็เลยบอกว่า เออ น่ากลัว ไม่ลบหลู่จะดีกว่า ในวันที่เขาจะกลับบ้านนั้น ก่อนกลับกรุงเทพ 2 วัน วันนั้นเป็นวันที่เขาจะไม่ดื่ม ความรู้สึกตอนนั้นคือเหมือนฝัน ในฝันมีคนมาเรียกชื่อ บอกให้คุณบีเปิดประตู บอกว่าเปิดประตูหน่อย มีเรื่องจะคุยด้วย แต่ก็ยังดีที่คุณบีนั้นไม่ได้ตอบ เป็นความรู้สึกหน่วงๆ แปลกๆ ยังไงก็ไม่รู้ แล้วจู่ๆ คุณบีก็ตื่น เพราะว่าแฟนชวนไปเข้าห้องน้ำ แต่ในจังหวะนั้นคุณบีได้กลิ่นเหม็น เหม็น เหม็นสาบ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาเรื่องนี้ไปพูดไปเล่าให้พ่อแม่แฟนฟัง เขาก็ตกใจบอกว่าในฝันนั้นได้ตอบรับหรือเปล่า คุณบีตอบว่าไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้เปิดประตูด้วย แล้วก็ไม่ได้ตอบ อีกอย่างคุณบีก็ตื่นก่อน จากนั้นพ่อแม่แฟนก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง หลังจากวันนั้น คุณบีกับแฟนก็พากันกลับกรุงเทพ ผ่านไปอีก 2-3 เดือน พ่อแม่แฟนก็โทรมา บอกว่ามีคนในหมู่บ้านไหลตาย ก่อนที่เขาจะตายเขามาเล่าเรื่อง มันเป็นแบบที่คุณบีเล่าเลย คนแถวนั้นก็เตือนว่าอย่าไปตอบ แต่คนนั้นไม่เชื่อเลย เขาบอกว่าถ้าเขาฝันอีกเขาจะท้าเปิดประตูอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ตายจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับในช่วงของเรื่องเล่าผี เรื่องที่เราเอามาเล่านั้นเราก็หาทางอินเทอร์เน็ต หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย เราจะพยายามลงคลิปใหม่ๆ ขอโทษที่ห่างหายกันไปนาน